มีคนอยากเห็น วิธีเปิดทาง ให้รากให้ต้นงอกง่ายๆเราดูกันชัดๆใกล้ๆเลยนะ ค่อยๆลอกเปลือกออกแบบเนี้ย ลอกไป ลอกไป ไม่ต้องกลัวนะว่ามีดจะโดนเนื้อเขา โดนก็ไม่เป็นไรเพราะมันเป็นผิวข้างนอก เขาจะงอกมาจากข้างใน ลอกไปแบบเนี้ย ให้มันเยอะที่สุด ให้มันเห็นร่องเพื่อที่เขาจะได้งอกง่ายๆค่อยๆงัดค่อยๆแงะ เป็นแผ่นๆออกมาอย่างนี้เลย ค่อยๆทำนะเห็นไหม ลอกได้รอบเลย แบบเนี้ยงอกง่ายแน่ๆ เดี๋ยวจะลองดูซิว่ามันจะงอกไม่งอก ทำแบบเนี้ย เวลาเขางอกออกมาเนี่ยจะเป็นแบบนี้เลยแหละ มันจะแยะๆแล้วก็งอกออกมาเลย ถ้าเปิดทางให้เขาเขาก็จะงอก ลองมาดูที่ลอฟาร์ม